บ่ บ่เฮ็ดงาน เป็นอะไร โอ้ มาหลักลี บ่ บ่เฮ็ดครับ มื้อนี้บ่เฮ็ดครับ ว้าย บ่เฮ็ดเอาหยังกิน มานอนทับงาน โอ้ย หยุดจักมื้อก็ได้ดอกอีแม่เอ้ย หนาวก็หนาว บ่ หยุดบ่ ครับผม บ่เฮ็ดมื้อนี้ ผมบ่เฮ็ดมื้อนี้ อีแม่บ่ต้องเฮ็ด นอน อันนอนอืดจนท้องบุดบูด <laughs> ปลาทู ว้าย มานอนหยังงานแม่นี่ บ่เฮ็ดอีหลี บ่ครับ ผมบ่เฮ็ดครับ ผมง่วงนอนครับ อันมันบ่เฮ็ดงาน หรือว่ามันแนวใด มันอิ่มบ่ ผมบ่เฮ็ดมื้อนี้ ผมลาครับ ผมหยุดงานครับ โอ้ คิวซีหยุดงาน ครับผม นี่คิวซีสินอน โอ้ย คิวซีอึดบ่นอนกันละ ก่อนสิเลิกงานคือบ่เคลียร์งานก่อน โอ้ย แม่เคลียร์เองโลด โอ้ย คนสิหลับสินอนนี่แม่เคลียร์เองแฮะ จ่างหานิ้วเกาะงานเพิ่นเนี่ย ก่อนสิเลิกงานก็เคลียร์งานก่อนกะ เคลียร์งานก่อนกะ เคลียร์งานก่อนกะ บักอ้วน บักอ้วน อะดึงดึงดึง อะดึงดึงดึง ดึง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  เอ้ย ขี้คร้าน มื้อนี้เป็นแมวขี้คร้าน เบิ่งเอาโลดเด้อค่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เพิ่นนอน พุ้นน่ะ ลายทำทานปานกบ กบเผา อันนี้หากระเป๋า นี่แม่สิเย็บกระเป๋าแล้วมานอนทับ มันอุ่นนี่แหละครับ เฮ้ย แม่อย่าลากไปนะ มันอุ่นนี่ ผู้นี่ก็นอนทับ โอ้ย อันนี้เป็นงานฝีมือได้ อันนี้ทำลายจากใบไม้ ตัวสิมานอนทับได้แนวใด ปลาทู ฮะ หืม ฮะ มันเป็นแนวใด หุ่น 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 กำมัดแล้ว <laughs> กำมัด กำมัดแล้ว เอ้ย บ่เอาแนวใดได้ดอก ก็แต่กำมัดแล้ว กำมัดแล้ว กำมัดแล้ว ตะตึงตึง ตะตึงตึง เขาเจ้าไปตรุษจีนโตเด โอ้ บ่ตรุษจีน มันบ่แม่นลูกคนจีนครับ โหด บ่แม่นลูกคนจีน ผมอเมริกันชอร์ตแฮร์ครับ อ๋อ บ่แม่นจีน โอ้ย ขี้คร้านก็เว้ามาโลดเถาะ ขี้คร้านก็เว้ามาโลดเถาะ ผู้ ตาก็ยังบ่มื่น <laughs> ว่าอยู่มันไปไส โอ้ย สัตว์เลี้ยงของฉัน อะใจ ใจ มันจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋เด้อ เลิกงาน เลิกงาน ผมสั่งเลิกงาน โอ้ เลิกงานบ่ บ่ทำงาน บ่ครับ บ่ทำงานครับ เลิกงานครับ เงินเดือนก็บ่เอาครับ โอ้ เอาเลิกก็เลิก เอาเลิก คัดเลย